หลาน
หลานหลานพ่อที่ครับผม อ๋อ
ร้านเพิ่นเสียแตะโดน
เสือกของหลานครับผมออกมานะครับเนาะ
โอ้ยคือมันทอดสองอาทิตย์นี้
อ๋อ
โอ้
พ่อชื่อว่าจังไดก่อน
โอ้ที่ลงข่าวบ่
ชื่อว่าจังไงพ่อ เอาอาจารย์นิมนต์เนอะ
ลงข่าวบ่
อัน เออ
อ๋อ
อายุจักปี
อัน สามชื่อเราเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาวางในขันเอาวางในขัน
ยี่สิบหกปีนะครับเนาะ หลานเพิ่นเสียครับผม
ชื่อจังไหนล่ะพ่อ
หลานเพิ่นนะครับเนาะผูกคอตายครับผมพ่อเลยเอามาให้ปู่ทำพิธีครับผมเนาะ
ชื่อ ชื่อชื่อมันนี่เอา
สวัสดีครับผม ก็ตอนนี้นะครับเนาะผมก็อยู่ที่วัด บ้านหนองหลวงครับผม วัดหนองหลวงครับผมเนาะ ก็มีแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับผมเพิ่นพึ่งมาครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะมาเองเลยครับอ๋อ
แม่นเพิ่นมาเอง
อ๋อผู้นี้บ่
จ้า
ค่ะ
พ่อเจ้าของเสือกเอามาเองนะ
จ้า
ตามานั่งลา
ครับเนาะ
มาพอมาเอามาให้ปู่ซื้อ นามสกุลกัน
บ่สิเขียนชื่อเพิ่นเขียนชื่อชื่อมัน
เอาว่าเสียงดังเลย
เอา ใส่ในขันนั่นเดี๋ยวสิเขียนชื่อจัง
บ่
เออเฮาต้องไปเบิ่ง
ใส่ในคันพ่อ อ๋อพ่อเอาเสือกของลูกพ่อดิ
เออเออ
หลานหลาน
หลานหลานพ่อที่ครับผม อ๋อ
ร้านเพิ่นเสียแตะโดน
เสือกของหลานครับผมออกมานะครับเนาะ
โอ้ยคือมันทอดสองอาทิตย์นี้
อ๋อ
โอ้
พ่อชื่อว่าจังไดก่อน
โอ้ที่ลงข่าวบ่
ชื่อว่าจังไงพ่อ เอาอาจารย์นิมนต์เนอะ
ลงข่าวบ่
อัน เออ
อ๋อ
อายุจักปี
อัน สามชื่อเราเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาวางในขันเอาวางในขัน
ยี่สิบหกปีนะครับเนาะ หลานเพิ่นเสียครับผม
ชื่อจังไหนล่ะพ่อ
หลานเพิ่นนะครับเนาะผูกคอตายครับผมพ่อเลยเอามาให้ปู่ทำพิธีครับผมเนาะ
ชื่อ ชื่อชื่อมันนี่เอา
ตาย
เดี๋ยว
ประมาณ
เพราะว่าสิเฮ็ดแล้ว
สองอาทิตย์แล้วครับผม
อันนี้เจ้าถือไว้เด้อ เดี๋ยวหลวงพ่อสิลอกเอา
หกปีให้ ผู้ชายบ่
ผู้ชายที่พ่อ อ๋อ
บ่ได้มาให้บ่ พาพากัน
พ่อเพิ่งเสียไปบ่พ่อครับผม เพิ่งเพิ่งเสียไปบ่
เสีย
เพิ่งเสียไปอ๋อครับผม
เสียไปบ่พอสองอาทิตย์เนาะค่ะ
บ่พ่อสองอาทิตย์ครับผม
แสดงความเสียใจด้วยนะ ผู้ชาย
ขอโชคลาภเขาจะได้เรื่องของ
นี่นะครับเนาะ ก็จะถ่ายตอนปู่ทำพิธีบ่ได้ครับผมเพราะว่าปู่ จะไปทำพิธีอยู่เทิงกุฏิปู่นะครับเนาะ
ค่ะ
พ่อเพิ่นก็เลยเอิ้นพ่อขึ้นไปนำ
เด้มึงเฮ็ด
เออพอออกคนนั้น
เพิ่นยอมให้เฮ็ดบ่ปู่
เลี้ยวแล้วเด้นั่นเด้อยู่นั่นเด้
แม่นบ่
อ๋อนี่บ่ปู่
มันจึงเฮ็ดได้ตรงกับมื้อเช้าแท้
ต้องอะไรแม่
นี่ครับผม
เลยก็เลยวันนี้แหละทุกข์ก็ทุกข์วันนี้แหละมุเจ้า
นี่นะครับเนาะ
ตาคุณตาคือเพิ่นขึ้นมาแบบนี้เลยบ่
เออก็แบบนี้แล้ว
ตาเห็นกับตาแม่นบ่
แม่นบ่
เห็นกับตาเลยแม่นบ่
อันนี้คือเฮ็ดใหม่รอบสามรอบสี่บ่
เบิดแล้วบ่มีแล้วก็พัง
เสียงดังนะครับเนาะคนหลายครับผม นี่ครับผม
ขอทำได้
ตรงกันกับมื้อเช้านะครับผมลงคลิปไปนะครับเนาะ
ปาดลงคลิปมื้อเช้านี่มัน
เฮ็ดสอง
แปดแปดหนึ่งครับผม
แปด
แล้วเหรอครับพ่อครับ
รถลงก้อนนี่เป็ดเปียกนี่
โอ้
เศร้ากับตัวนี้ละเจ้าค่ะ
ครับผม
มือเศร้าตัวนี้เลยนี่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 
ตัวนี้เลยว่า
เบิดแล้วเบิดแล้วบัดนี้
แม่นแม่นครับผม
บัดนี้
ไหน
มื้อเช้า
วันที่
นี่ดิ
แปดหนึ่งแปด
มาเบิ่งแม่
วันที่สิบหกคนได้บัดนี้
นี่นี่ปูเอาให้เพิ่นเบิ่งดูนี่
แปดหนึ่งแปดอันนี้แปดแปดหนึ่ง
บ่เสียก็แล้วไป
นี่นี่มาเบิ่งน้ำปูนี่จะได้เห็นว่าเอ้าหนูยังงงคือกันว่าเป็นหยังคือเป็นตัวเลขคือเป็นแบบ
เอ้ปู
อันนี้อันนี้แนวแนวถวายเพิ่นนั่น
มันคือกันปูเอาตัวเก่ามาเฮ็ดบ่คือจังได
อืม
นี่
อันนี้แนว
นี่
ได้แล้วครับ
ถวายเพิ่นอันนี้ มันบ่แม่นแนวเสียดิน
โอ้นะ
มาเบิ่ง
เด้อไป
มาเบิ่งน้ำกันมันนี่ว่ามันโหนก็ยังว่าเอ้า
นั่นเอง
นี่
นั่นเห็นบ่
อันนี้งวดก่อนบ่ครับงวดใหม่ครับ
งวด
ก็บ่
งวด
มื้อเช้า
แล้ว
เพชรเพชรมือเศร้านี่
นี่
มันสลับเด็กซื่อๆนี่
ครับผม
สลับเลข
เพชรมือเศร้านี่ครับ
เจ้าเป็นมวยเจ้าก็ได้เป็นตัวมัน
อ๋อครับผมครับ
มันมันเลยแบบเอ้า
นี่นะครับเนาะ
คือปูหรือว่าไปใส่
ตัวเลขครับผมตัวเดียวกันเนาะครับผมหลังจากลงคลิปไปครับผม
ได้มันแม่นแนวเสียเด่นเนาะ
ทำพิธีสองครั้งนะครับ
นี่ครับผม
มันแม่นแนวสิเล่น
นี่ครับผม
โอนนี่
โอ้ยคนหัวลุกหัวลุก
เอาเอามันมันมัน
ใจละ
อ๋อ
ได้
มัน
แปดหนึ่งแปดเนาะครับเนาะ
ละพ่อเมีย
มานำกันนะครับเด้อ
มันแม่นแนวสิเล่นเด้
ไปได้ละพ่อ
นี่ครับผม
เอาเมียไปใส่ซื้อเลขบ่
ดีใจได้ตัวเลข
เสียงดังครับผมเดชกาวมา
กูว่าให้
เป็นแนวทางกันซื้อลอตเตอรี่นะครับ
คือบัวซื้อมืออื่น
นี่ครับผม
โชคดี
คลิปนี้ก็
ซื้อบ่ได้
สวัสดีครับผม
ตา
นี่เด้อ
ร้านไหนอายุเท่าไหร่
เออเอา